สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม เช้านี้ครับฝนตกลิ้นอีกแล้วครับผม <laughs> ฝนตกลิ้นนะครับตกบ่แห้งก็สังเกตว่า น้ำหน้าเขาท่านไหนมีน้ำอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเริ่มมีฝนมาแน่แล้วก็เอ้า พอได้ซุ่มได้ชื้นเนาะมันแห้งโดนแล้วก็ น้ำมันก็เลยบ่ค่อยอยู่มื้อนี้ สิพาพี่น้องไปเบิ่งกับดักปลาเฮานะครับผมน้ำเลาะหน้าเลาะหนองเลาะสระเฮาหลังบ้านที่เฮาใส่ไว้เนาะครับผม ว่าเฮาสิ ได้ปลาหยังแหน่นะครับผม ไปครับผมไปลุ้นไปเบิ่งนำกันครับผมกับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับผม ไปครับ ครับผมบรรยากาศฝนตกลิ้นตอนเช้าๆนะครับพี่น้องเนาะ ยังปอกแปกปอกแปกอยู่เด้ แต่มันตกบ่แห้งนะครับ ไปครับผมไปหา เบิ่งปลาน้ำไห้น้ำหน้าเฮา โอ้ ปลายังละพี่น้อง เบิ่งกันนะ โอ้โห มีปลานิลนะครับผม เดี๋ยวผมสิเอา รอบหมองนี้ออกแล้วครับสิให้มัน แล่นไปไข่แล้วพี่น้อง นี่ครับผม สิให้มันแล่นไปไข่แล้ว เฮาก็สิเอา แค่พอกินนะพี่น้องนะ มื้อนั้นเอาไปกินปลามันอยากไข่หลาย จันกันลั่นเด้อครับ จันกันลั่นเด้อพี่น้อง จันกันลั่นนะครับ เป็นปลาดุกนะครับผม เป็นปลาดุกปลาดุกปลาดุก โอ้โหปลาดุก โดดออกจากคุเลย เอ๊ะ มีน้ำอ๋อ ปลาดุก ตรงงามอยู่ครับ สวย กับปลาลอบนะครับผม ปลาลอบเฮา ปลาลอบเฮาตัวนี้ ตัวนี้จะปล่อยนะครับ เป็นเนี่ย จะจ่อยจังซี่ เลือกเอานะครับผม นี่ ไป หอยนี่เอา ปลามาเห่า หอยนี่เอา หิน ตัวนี้เอานะครับผม นี่เอา สลิดเอา สอง เอา พี่น้องปลาดุกตัวนี้เฮาสิบ่เอานะครับเนี่ย จะปล่อยมันนะครับ ไป พี่น้อง จันหลังนี้ลั่นนะครับ จันหลังนี้ลั่นนะพี่น้องนะ นี่ โอ้ จันเฮาลั่น ดีตะไน ฝนตกมันสิลั่นดีดีตัวพี่น้อง มีปลาไหม ปลา มันกันนะคือจังบ่มีหยัง โอ้พี่น้อง ทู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  เห็นบ่ครับ ปลาคอตัวนั้น เบิ่งพี่น้อง หัวเลื่อมเมาๆอยู่นั่น จ้าจ้าชะชะ ว้าว ตัวงามเลยครับผม โอ้โห นี่ครับผม สวยงามครับ จันเฮาลั่นบ่ล่ะพี่น้อง จันยังบ่ลั่นนะครับผม สองหลังนั้นยังบ่ลั่น เดี๋ยวผมสิใส่รอบไปมองนี่นะพี่น้องนี่ พอเดี๋ยวคันน้ำมันขึ้นมาสูงปลามันจะเริ่มขามมานี่เบิ่งกันครับผม ว่าสิมีปลาขามมาบ่ นี่ครับผม จะขามมาแอ่งนี่ ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นวิธีแบบบ้านๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องกัน มื้อนี้หากินเลาะนาเลาะหนองเลาะสระนำบ้านเฮาซะก่อนพี่น้อง บ่ได้ไปไสก็จัดใกล้ๆ นี่แหละครับผม นำตรงไฮ่ตรงนาเจ้าของนี่แหละ เดี๋ยวเบิ่งกันครับผมว่าตัวนี้ที่เฮาใส่ไว้ แต่น้ำมันขึ้นมา ฝนตกอีกจักหน่อยมันสิมีปลาข้ามไปข้ามมาบ่ สิมีปลาเข้าบ่ เดี๋ยวจั่งถ้าเบิ่งกัน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ